เหมือนคนไม่แต่งหน้า
<laughs> แต่แต่งแล้วนะ
เออเหมือนคนไม่แต่งหน้า
เออแต่ฉันนะแต่งเข้มมาไงเพราะว่าออกกล้องก็ต้องเข้มใช่ไหม
ใช่แต่อันเนี้ยคือเธอออกกล้องแล้วดูสวย
เออ
ดูแบบดูไม่โป๊ะ
อืม
แต่ฉันน่ะคือเหมือนคนป่วย
ใช่
เหมือนคนหน้าสดออกจากบ้าน
fit check ไหมคะ เอ่อแว่นออฟตัส เอ่อสร้อยแอปส้มเสื้อฟรีงานเกม กระเป๋าน้องให้วันเกิดกระโปรงแอปส้มรองเท้าแอปส้มอีอีอ่ะ fit check ค่ะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
อ่า
คาปิบาร่า
อ่าฮะ
อันนี้หิ้วสัตว์มา
อ่าฮะ
เอ่อกางเกงขโมยญาติมาใส่
อะไร สวยอ่ะอ่ะรองเท้า
รองเท้า Skechers
อ่ะที่มือถืออะไร
ที่มือถือเอ่อ Mister Shake ครับ
รูปไหนนะของคน
รูปรูปพ่อฉันรูปแรกเลย
โอ้ยอุ้ยแต่ว่าสีเพี้ยนมากเลยในกล้องอะ แต่ว่าของจริงสวยมาก
เอาจริงอ่ะเชื่อป่ะเราอ่ะแต่งสี ใน iPad
อืม
และ iPad เราอ่ะมันเป็นแบบ มัน มันเป็น เออแต่งสีใน iPad และ iPad มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฟิล์มกระดาษอ่ะสีมันเพี้ยน
อ๋อ เออ
นี่คือเราแต่งแบบสีเพี้ยนนะเว้ยกูแบบเฮ้ยเฮ้ยรูปออกมามันดูดีมาก
จริงสวยนะ
เออ แต่เรารู้สึกว่าเราดึงดึง shadow ออกมาน้อยไป ถ้ามันดึงออกมาเพิ่มขึ้นมันน่าจะเห็นลิงอีกหน่อย
อืม
แล้วชื่ออยู่อย่างเหงาเหงานี่ฉันก็เป็นคนตั้งให้เขานะ
ก็คือ
นี่ ชื่อรูปอยู่อย่างเหงาฉันก็ตั้งบอกพ่อเอาชื่อนี้เชื่อหนู <laughs>
ช่วยกันทำมาหากินสู่ครอบครัวนี้
สุดสุด ตัวเนี้ยมันเป็นฮิปโปใหญ่ฮิปโปสีชมพูอ่ะอันนี้คือขาหมูไม่ใช่หมูเด้งเนี่ยอันนี้คือขา
อ่า เพราะว่าโตแล้ว
ใช่
เป็ดเล่นน้ำเนี่ยฉันชอบเสือโคร่งปี๊บมากดูดิเขามาเล่นน้ำอืมเป็นเอ็นดูมากอะ
เสือตาจุดอ่ะโคตรชอบเลยอ่ะ
งานนี้คือแล้วข้างหลังอะเป็นรูปคนน่ารักมาก
เวลาข้างบนมีแพภูเขาด้วยนะ
จริงปะตรงไหน
จริงนั่นน่ะข้างบนน่ะ
อ๋อมีชะนีด้วยนะ
เออละเอียดสุด
มี มีอะไรให้เล่นเยอะมาก
เฮ้ยเพนกวินเหินฟ้าว่ะ
ตัวนางน่ารักมาก
เออจริง
เกาะกันอยู่อันนี้อันส่วนส่วนอันนี้เป็นอุโมงค์อนาคต
น่ารักเว้ย
อืม มีรถห่อได้ด้วย อืมงานปักนะทุกคน ปักแบบ
เธอต้องซูมดีๆนะ
ใช่ฉันซูมอยู่
นู่นมีรูปวาดเขาวาดเป็นหน้าคนผสมกัน
อืม
เจอสิงโตหล่อมาก
อ๋ออันนี้เสือสิงโต
หน้าคมเข้มสุด
ค่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แล้วแล้วอยู่ข้างกับตัวอะไรเนี่ย
ๆไม่เก๊กชิบหายเลยอ่ะสิงโตอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะมันเก๊กอ่ะ ขี้เก๊กอ่ะ ไหนๆก็มา
คุ้นๆ ไอ้บอสซอมบับเบิ้ลบัตเตอร์คัพหรือเปล่าเนี่ย ฉันว่าใช่แน่เลยแล้วคน
แต่ว่าใช่แหละ
แล้วแล้วคนตัวเล็กคืออะไรด็อกเตอร์
คือนายกเทศมนตรี ได้ปากกาไว้ใช้ทำงานนะ
แน่นอนว่าอาวดเพื่อเอาของฟรีค่ะเราทำทุกอย่างนะคะเพื่อของฟรี
ไม่ใช่ฉัน
ไม่นะคะแต่สะบัดสะบัดสะบัด พอเถอะไปเขาจะถ่าย เขาจะถ่าย มีกระจกอีกแล้ว
ไม่เธอเดินไปแล้ว
มองไม่เห็นตัวเองเตี้ยเกินนี่กระจกหกด้านปะคะ
ดื้อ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 
ตื้อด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 ื้อ
ดื้อดื้อดื้อ นักแก่สุด
เดี๋ยวเขารู้อายุหนีดีกว่า
ๆอุ้ยอะไรรถยี่ห้อเอส ไม่ใช่ไม่ใช่รถยี่ห้อเอส
ไม่ใช่ฮอเอส
อะไรวะพอชพอช
เธอ รถถังอะมันเลอะเลย จุ
ตอนแรกฉันนึกว่ายานอวกาศ
<laughs> พยายามอยู่ใช่ไหม แต่โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกิน ใดๆเยอะมาก
ไปดู sound effect
เบียร์ก็มีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปรี้ยวปากว่ะเอา รถทางขายของอ่ะ
เธอน่าจะซื้อใหม่เนาะ เฮ้ยเธอเจอแม่โขงแล้วเธอเลี้ยวเข้ามาเลยเหรอแย่มากอะไรวะเนี่ย
ฉันก็เห็น
โคตรเฉยไฉเลยมึงตามามองไม่วางเลยเฉยไฉมาก
นู่นค่ะ ไม่มันมียิ่งกว่า นี่ค่ะ
แย่มากโอ้โห
นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ที่ฉันต้องการ
เฉยไฉ
เหล้าบวยค่ะ
ไหน ต่อให้เธอไม่ดูแม่แม่โขงเมื่อกี้แต่เธอดูเล่าบวยแล้วมันแตกต่างจากตรงเดิมตรงไหนวะกูถามหน่อย
เหล้าบวยมินิ อันนี้ก็เหล้าขาวรวงข้าว
ปวดหัวเลย
โอเค
นี่เธอก็โดนล่อลวงเรื่องเหล้าตลอดเลยมองอีกแล้ว ตาเป็นมันเลยอะไรเนี่ย เฮ้ยวัวแม่งขนตางอนจังวะ ขนตาตะพึงมากแม่มีขนตาล่างด้วยอะไรวะ โอ้โหอีกข้างนึงเป็นแผลเลยโอ้โห ชอบชอบ
ขออีกอันนึงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เวอร์มาก
อันนี้นะคะ มีมีอะไรบ้างนะ ยำ ยำหอย เพราะว่าแพ้กุ้ง เลยขอหอย แล้วก็ข้าวมันไก่ เพราะคิดไม่ออกจะกินอะไรแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรกินกับยำเข้าเข้ากัน ก็นี่นั่งกินใต้ต้นต้นไม้ แสงต้นไม้นะคะ โรแมนติกมากค่ะ
ต้องป้อนด้วยไหมคะ เดี๋ยวป้อนให้ค่ะ เด็ก
<laughs> แย่ ไปแล้วทุกคนกินข้าวก่อนค่ะ ข้างบนเหมือนไม่ใช่ผักจริงว่ะ
อันเนี้ยผักปลอมผักปลอมไอ้ข้างบนเนี้ยผักปลอม
ข้างบนมันผัก อ๋อใช่ไหม อ๋อโอเคแต่ว่า
นี่ผักจริงอยู่แค่ชั้นนี้
ผักจริง แค่นี้โอ ก็ตกใจทำไมมันสีแปลกๆ
อันนี้ผักปลอมแน่นอนข้างบนอะผักปลอมแน่นอน
<laughs> โอ้ ไข่แล้ว อ๋อ ตังจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม เออเราไปซุ้มไหนบ้างนะสรุปคือเราไปซุ้มอะของบูธ บูธกิจกรรมใช่ไหมที่อยู่ชั้นบนแล้วก็มาโซนข้างล่าง จะมีสองสองบูธก็คือใช้คำว่าบูธนะสองโซนใช้คำว่าสองโซน ก็คือ เป็นโซนอาหารกับโซนขายของขายเสื้อผ้าซึ่งเราอะตกลงกันว่าจะไม่ไปโซนขายเสื้อผ้าเพราะว่าเดี๋ยวก็เสียตังค์ กลัวมันมีของกระจุกกระจิกให้ซื้ออะไรอย่างงี้ก็เลยจะไม่ไปดูส่วนโซนอาหารก็ประทับใจไหมคะ
ดีมาก สุ่มซื้อมาสักอย่างก็คือไม่ผิดหวังเลย
เออ
ไก่นุ่มมากกับหอยสดมาก
จริง มันมันดีมากแล้วก็แต่แต่ว่างานมันเป็นวันสุดท้ายแล้วไงเราก็ได้มาแล้วก็ไอ้ที่ตั้งใจจะมาก็คือไอ้ที่มาดูไฟก็คือไม่ได้ดูเพราะเขาไม่เปิดให้ดู
ดี
ที่เขาแบบ โพสต์ใน TikTok ทั้งหลายแหละก็คือฉันฉันก็คือไม่ได้ feel แล้วเพราะว่าอดเขาไม่เปิดไฟให้
บาย
bye เลย bye ใช่ไหม bye
บาย
ปิดคลิปได้แห้งมาก
อืมปิดคลิปบาย
เออ โอเควันนี้น่าจะพอแค่นี้เพราะว่าไม่ทางนี้ไม่น่าจะต่ออะไรแล้วส่วนไอ้คนข้างๆก็เขาก็จะไปธุระ สุดหันษาของเขาต่อนะคะ
ไปเจอสาวน้อย
ไปเจอสาวน้อย นั่นแหละ ไอเรามัน ไม่ใช่สาวน้อยในดวงใจของเขาไง โอเคกันไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย บายค่ะ บายค่ะเพื่อน เออรู้แล้ว